โอ้แม่เจ้า ฉันจะอัดคลิปก็มีเสียงรถเข้ามา โอ้จะรู้เรื่องไหมเนี่ย อันนี้ก็คือวิธีการทำนะคะ กากหมู3ชั้นทอดกรอบของเรานะจ๊ะ เราก็จะเตรียมหมูไว้แล้วก็มา นี่แหละ รีดน้ำมันออกนะจ๊ะ ก็ถ้าใครสั่งแบบครึ่งกิโลนะคะ นุชขอเวลาการทำประมาณ 4-5 วันแล้วก็จะส่งให้นะ เพราะว่ามันไม่ทำง่ายๆนะจ๊ะ แล้วก็กว่าจะได้ครึ่งโลที่คุณสั่งเนี่ย ฉันต้องใช้หมูจำนวนเยอะนะจ๊ะ ฉันก็ต้องแบบซื้อมาทำใหม่ให้เลยนะคะ แต่ถ้าใครสั่งขนาด 100 กรัมเนี่ย ฉันก็จะส่งให้อีกวันหนึ่งได้เลย เพราะว่ามีสต็อกอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ก็คือทอดให้แบบสดใหม่แน่นอน ก็คือคุณจะไม่ได้รับของเก่าแน่นอนจ้า คือสั่งมาเท่าไหร่ฉันก็ทอดตามออเดอร์แค่นั้น เราไม่มีการทอดไว้ก่อนแล้วค่อยจะส่งให้ลูกค้านะจ๊ะ เราทอดตามออเดอร์เท่านั้นจ้า ของนุชเนี่ยใช้เป็นเนื้อหมู3ชั้นของแท้แน่นอนนะจ๊ะ ไม่ใช่เอาตัวตรงคางหมูมาใช้นะจ๊ะ คางหมูอ่ะมันก็เป็นเหมือนหมู3ชั้นแหละ แต่ราคามันจะแบบถูกกว่า ส่วนที่มันเป็นหมู3ชั้นที่แบบทานกันทั่วไปอะไรเงี้ย ถ้าแบบเป็นแผ่นหมู3ชั้นนะมันก็จะแบบราคาสูงกว่าใช่ไหม แต่ถ้าเป็นตรงคางหมูเนี่ยมันก็จะราคาถูกกว่าจ้า แต่เราจะไม่ใช้ส่วนนั้นนะคะ เราจะใช้เป็นแบบ โอ้ เป็นแผ่นเนื้อหมูเลย3ชั้นอะไรอย่างงี้ แล้วก็มาหั่นเอานะคะ ราคาก็เลยจะสูงขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะ ก็ถ้าใครมีกระตังพอซื้อได้นะคะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็สั่งได้เลยนะจ๊ะ อย่าว่าว่าฉันขายแพง เพราะว่าฉันขายตามคุณภาพค่ะ แล้วก็วิธีการทำขั้นตอนมันก็ยุ่งยากนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ คือถ้าคุณคิดว่ามันง่ายคุณก็ต้องทอดกินเองนะจ๊ะ ทำเองได้เลย แต่ถ้าคุณสั่งของเราอ่ะ มันก็ต้องเนาะแพงนิดนึง เพราะว่ากว่าจะทำได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าฉันเนี่ยต้องตากหมู2วันนะจ๊ะ วันหนึ่งตากแล้วยังแห้งไม่พอ ฉันก็ไปเก็บเข้าตู้เย็นอีกวันหนึ่งฉันก็มาตากใหม่อะไรอย่างนี้ตากเสร็จฉันก็อบหม้อลมร้อนเพื่อจะรีดไขมันนิดนึง แล้วฉันค่อยเอาไปลงกระทะจ้า นั่นแหละเป็นการเจียวน้ำมันออกนะคะ ของเราก็จะทอดให้กรุบกรอบกรุบกรอบกรอบกรอบนะคะ ถ้าใครฟันไม่ดีกินเข้าไปแล้วฟันแตกฟันหักฟันโยกกรุณาดูแลสุขภาพฟันตัวเอง อย่ามาร้องเรียนกับร้านของเรานะคะฟันไม่ดีมาโทษเราได้ยังไง ถ้าฟันดีก็กินได้อยู่แล้วละปกตินะคะ ของเราก็จะชั่งน้ำหนักแบบเป๊ะๆให้ไปเลยนะ ไม่มีการเกินแล้วก็ไม่มีการขาดนะคะ เพราะเราเป็นคนเป๊ะจ้า เราไม่โกงลูกค้านะคะ ให้พอดีพอดีจ้า เราก็จะใส่ตัวกันชื้นไปด้วยนะ เพราะว่าการจัดส่งเนี่ย ส่งวันนี้ใช่ไหม บางพื้นที่อีกวันหนึ่งก็ถึง แต่บางพื้นที่อ่ะมันก็อีก2วันกว่าจะถึงนะคะ เราก็จะใส่ตัวกันชื้นไปด้วย แล้วลูกค้าบางคนได้ไปจะยังไม่ทานเลยจะเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย เราก็โอ้ไม่ได้นะไม่ได้นะของเรามันทอดนะคะ มันมีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเหม็นหืนได้ คือถ้าได้ไปอ่ะกรุณาทานใน 1-2 วันให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บไว้จะไม่ต้องมาเสียดายโอ๊ยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินอะไรเงี้ยไม่ต้องจ้ะได้แล้วทานเลยนะคะ จะทานกับน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกตาแดงน้ำพริกอะไรก็ว่ากันไปอะไรในตู้เย็นมีน้ำพริกอะไรเอามาทานให้หมดเลยค่ะ เข้ากันหมดนะคะ หรือว่าจะทานกับส้มตำก็ได้เข้ากันมากนะคะ อะไรอย่างนี้เลย ใครอยากจะสั่งไปทานนะคะ สั่งได้เลยในแอปส้มนะจ๊ะ พิมพ์ไปเลยว่าเจนุชมหาชัยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ากากหมู3ชั้นทอดกรอบนะคะ แล้วมันจะขึ้นเลย โอ้หมา เสียงหมาเข้าคลิปอะช่างมัน อัดไปเถอะขี้เกียจอัดใหม่ละ แม่งคลิปยาว <laughs> โอเคนะคะ อันนี้เราก็จะทำการซีลนะจ๊ะ ซีลแบบซีลธรรมดานะ ไม่ซีลแบบสุญญากาศนะคะ เพราะถ้าเป็นสุญญากาศเนี่ยมันจะบีบตัวกากหมูของเราทำให้กากหมูเนี่ยแตกได้นะคะ เราก็จะซีลแบบธรรมดา อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ติดโลโก้ของเจนุชมหาชัยแล้วจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกรุบกรอบแน่นอน แม่ค้ากินจนฟันแตกไป2ฟันแล้วจ้า กรอบไม่กรอบก็ดูเอาเองนะจ๊ะ บางคนลูกค้าบอกว่าขอแห้งๆนะพี่กรอบๆมันก็เกือบจะเข้าไปทางไหม้นะคะ <laughs> อาจจะแบบมีกลิ่นไหม้นิดนึงอะไรอย่างนี้ ถ้าจะแบบต้องการกรอบมากๆ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก มันก็แค่กรอบแหละ ไม่ถึงกับไหม้หรอก แม่ค้าก็กะเป็นว่าอันไหนเกือบไหม้กับไหม้แล้วนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจสั่งนี่เลยจ้ะ เจนุชมหาชัยจ้ะ